นี่บนหนึ่ง
เป็นช่อเป็นสันไอ้วิน
เป็นส่วนๆมันเป็นหัวมันแสงหมู่บ้านนะหลุดหนึ่ง
ใส่ละไอ้วินอุ้ย
นี่อีกครับ
นี่ก็สุดงามคือกันเลยจ้ะ
เป็นกอเลยครับมันนี้นะครับ
อันน่ะ อือ
อย่างกันตดปอดเลยครับ กอด
อู้ตัวนี้คือสู่แดดค่ะแต่ไอ้วินมึงอืมนี่เป็นเปาะสวยๆเลยเนาะนี่พิสดาร
เป็นบุหรี่กับบุหรี่
อุ้ยสองดอกงามๆเลย อืม
นี่ครับ
อุ้ยตัวนี้งามกว่าอีก
น้ำอีก ทางนี้ดีน้องหนึ่ง
ผึ่งขาลา สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพญายแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบานวิ่งกับหนึ่งหนึ่งนะครับในบรรยากาศเขาป่าห้าเฮ็ดนะครับหลังจากเมื่อวานนี่ไปขุดมันนะน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้า
ขุดมันอยู่อำเภอเดชอุดมครับวันนี้ก็เขาป่าวันที่ไหนน้องหนึ่งวันนี้
มื่อนี้ก็มาพบกันในวันที่สิบเจ็ดจ้าตรงกับวันจันทร์จ้าเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
มาป่าสำนักสงฆ์น้องจอมวังไห้นะครับอยู่ในเขตบ้านน้องแปนหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปลุ้นเมืองสิมีเห็ดบ่ครับในช่วงอากาศหนาวเย็นช่วงนี้น้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ไปครับ
ไปจ้า
มาเริ่มต้นเข้ามาเห็ดนั่งน้องหนึ่ง
ดอกเหล็กแหกมันกระสีแดงอ่องทองเลยวิน
เห็ดกอแดงใหญ่บ่
จ้า โอ้ เห็ดก่อมีหลายผมเลยวิน
ทางนี้บ้านเห็ด
ผึ่งไข่จ้า
เห็ดเผิงก็ยังมีนะครับ ทางนั้นนิดนึงนึง
ผึ่งขาลายจ้ะ
ยังมีงามอยู่ครับ
อืมมีหลายดอกเด้อไอ้วินต้องไต่อีก
ก็แดงใหญ่มาหนึ่ง
เมนจ้ะ
ทางใดอีก
หลายดอกเยอะหุ่มนี่มาก
มีบานแล้วนะครับ ดอกอยากแตกเนี่ยแหละเพราะว่าเป็นเห็ดน้ำหมอกนะน้องหนึ่ง
จ้า พี่อยู่ตรงนี้พุ่นพุ่นข้างหลัง
นะครับ
อืม
แยงนั่น
ตกใจหมด
ไอเดีย
ทั้งพี่อีก
พี่อีกนะครับ ดอกไงเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ก็แดงใหญ่สะใจจริงๆนะครับปุ่นนะ ทางนี้บ้าน
ผึ้งขาลายจ้ะ ใช่ราคาผลเลยเอ้าถือแม่งกิน
ตัวนี้คือดอกใหญ่ใช่ไหมนึง ยังกินแข็งดีครับ
เป็นแดงหนาหนาฉ่ำจ้ะ
อันนี้ ตัวหน้านั่นมันเห็ดก่อแดงใหญ่วะน้องหนึ่ง
เย่ ตัวเลี้ยงใหญ่ นี่ดอกเดียวจังใดไอ้วินนั่น
ใช่อีกหนึ่ง
นั่นเอง นี่มันตะเปาะอยู่
อันนี้ก็กอได้นี่
อ๋อตัวนี้ก็กออ้าวจ้ะ
เบิ่งทองเพิ่นครับหลังเพิ่นจะเป็นสี นี่นะครับ รสชาติดีคือกันเนาะ
จ้ะ
แต่เงาใหม่นี่มันนึง
ตัวนี้กอใหญ่จ้า
อืมอย่างกันตดปอดเลยครับ สองดอก <laughs> ดอกเห็ดนี่แหละน้องนึง
ยังตัดปอด
พูดน้องนึงว่าเห็นอีกเลยทางคุณครับหุ่มนี่ก็หุ่มกว้างเนาะน้องนึง
นี่พิสดารนี่นี่วิ นะ เอาเกิดอยู่ในกีบดอกตัวนี้เลย นะ
นี่เลยอีกน้องนึงพี่ มันเป็นดอกเห็ดเด้นี่ บางเงาใหม่อยู่พี่
สวยๆเลยเนาะ
ทางนี้บ้านน้องนึงแดงหน้าหน้าซ้ำนี่ ตูมเป็นลักษณะจะเป็นแนวนี้น้องหนึ่ง
เพิ่นน่ะ ขาเพิ่นตุปุอยู่
นี่ก็ใหญ่บนน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ โอ้ย เจ้าของเพิ่น
ยางวนไปวนมาก็ยังเหลืออีกอยู่บนน้องหนึ่ง
พี่พี่
มันหันก้าวอยู่ข้างๆกันนั่นตัวละ ตูมเป็นเฉพาะแนมเห็นยากครับ
เอาเฮ็ดผึ่งขาลาย
หลักๆสิเห็นหลายเนี่ยก็สิเฮ็ดกอแดงใหญ่กับเผิงขาลายละช่วงนี้นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
กับแดงหนาด้วยครับแต่
ผุนไอวิน
หูห่มเพิ่น
พี่พี่นี่
แต่น้องหนึ่ง
นี่นี่เออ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 นั่นนั่น
หนามนี่นะ
นี่เอามาอีกดูดิ
แต่ละ
นี่ นั่น ดอกงามเลย แดงนาจ้ะแต่ว่าคนละสี
เพิ่นมาน้องหนึ่งอีกดอกนึง
จ้ะ
ข้าจะโฟกัสดอกนี้น้องหนึ่ง ว่าตัวเถิงก็เห็นอยู่เนาะแดงหนาก็ได้
จ้ะ
เนาะน้องหนึ่งเนี่ยมาบางหันบ่เห็น
เห็ดตุ่มน้ำฝนเลยนี่วิน
หรือว่าเห็ดเพกเห็ดไผ่เนาะ
เมียนจ้ะ
เห็ดเผาเพิ่นก็เอิ้นครับ นี่แหละครับเสี่ยวรสชาติแบบเดียวกันกับเห็ดปวกได้นะน้องหนึ่งนี่
จ้ะดอกหน่อยเพิ่นปล่อยไปหั่นละ
ครับดอกลักษณะดอกหน่อยเพิ่นนะครับ เพกเห็ดไผ่แล้วก็
เห็ดผึ้งไข่จ้ะ ตัวนี้ เห็ดองค์นกหน่อยจ้ะ
อากาศเพิ่นแห้งเนาะน้องหนึ่งเพิ่นเลยอันนี้
แม่นจ้ะ
นี่แต่ว่าเก็บไปเรื่อยๆก็ พอได้เก็บอยู่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ย่างหาอีกทางเพิ่น พอแล้วว่าบัดนี้ ก็แดงใหญ่บ่ เป็นบุหรี่กับบุหรี่นะน้องหนึ่ง
แม่นจะลี่ลี่สุดๆ
อย่างนี้ก็คนก็ยังหาหลายอยู่เลยนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจะเพิ่นมาแต่เช้าๆเนาะ
โดยเฉพาะเห็ดกอแดงใหญ่นี่แหละครับนี่เขียวว่ามันเห็ดตะไคร่ใช่น้องหนึ่ง
เห็ดหลังเขียวจ้ะ
เขียวแล้วก็
แดงหนาหน้าช้ำจ้า
อ่านะครับบานี้ไวมาทั้งทิศใต้ของสำนักสงฆ์น้องจองห้องให้นะครับ ทางห้องเกิงห้องหกพุ่นละครับเนาะมัน
เฮ้ยผึ่งขาลายจุ่มๆสวยๆเลย
ผลค่าลายบนน้องหนึ่งมัน
จ้ะ
นะครับ
อืมนั่นน่ะ
อีกบนหนึ่ง
เรียงนาทีละนี่ไอ้วิน
นี่ครับ อันนี้นี่หนึ่งหนึ่งข้างหลังผมนี่นะครับ อีกหนึ่งหนึ่ง
เอา ตัวนี้เป็นหยังไง
หัดไม่หัดป่ะ
<laughs> นั่นน่ะ
ใจอีกนะ
ดอกนั่นเออเป็นหมูแล้วปล่อยเพิ่นซะน่ะ
นะซ้ำๆนี่นะครับ จูมเพิ่นครับ นี่เลี้ยงเลยครับ เกิดดี
ตัวนี้ได้ดอกหนึ่งไงพี่
คือจังสามเพิ่นหนึ่ง
นี่เด้ เป็นเสียแล้ว
มันเป็นลาขึ้นนะครับ นี่ครับ
หนึ่งนะจ้ะ อืม
นี่ครับ
ดีไงพี่
ใช่แล้วนี่
ดี
นะครับ อ่าทางนี้บ้าน
ถึงขาลายจ้ะ เนี่ยวินดอกนี่ ไหลอยู่นี่
แม่นเป็นคาเป็น
มันกัดไว้ให้ขามัน
ยุนี่นี่เฮ็ดหยังนี่
อุ้ยแดงนะไอ้วิน
นี่ครับ นี่อีกหนึ่งหนึ่ง โอ้เริ่มเห็นลายแล้วแดงน้ำมัน ปล่อยไว้ไปขุดมันมือเดียวน้องหนึ่งเนาะ
เนี่ยจะพุ่นเพิงขาลายวินจุ้มงามเพิ่นนี่ทั้งพี่ นี่ดอกหนึ่ง
ใช่แล้วน้องหนึ่ง โอ้นี่วะ
<laughs> โอ้ย เกือบพุ่นน่ะ
สีเป็น สีเป็นอันนี้แห้งนะครับ
อุ้ย
นี่ดิ
ตัวนี้แดงหนาจ้ะ
ทางนั้นดิ
ตัวนี้มีหอดล่ายมีหอดหนาบัด
แดง แดงลายวะน้องหนึ่ง
แดงหนา
<laughs> แดงหนากับขาลาย
มึงจะไรวินนี่ ความเย็นเริ่มมา พี่ทั้งพี่แดงหนา
เห็ดหนาวใช่แล้ว
นี่ดีนี่
หายางเดินนั่นนะครับ นะ เท่านี้บ้าน
แดงนะ
นี่ครับ
อืม วันนี้สิพาไปเอาเป็นโกได้วินวันนี้
อันเป็นกอ
ขาลายเนี่ยไปกี่ไกลเป็นโกเลย
เฮ้ยเลยหนึ่ง
ฮันเด็อู้พี่พี่ เอ้าก็งามเถอะพี่อุ้ยตัวนี้เป็นสั่นเลย
โอ้นะครับ
คุณ
เห็ดแดงนาก่อนยังเปรี้ยวกอ
ขาลายวิน
แมน
<laughs>
นี่บนหนึ่ง
เป็นช่อเป็นสันไอ้วิน
อ่ะไปเบิ่งไกลๆนะครับ
นี่
เป็นส่วนๆมันเป็นหัวมันแสงหมู่บ้านนะหลุดหนึ่ง
ใส่ละไอ้วิน
จักดอก
มัน มันแสงก็ขึ้นหอดคือกันได้วินดูนะ อุ้ย
สี่ดอก
ขากแห้ง กำลังงามเลยเนาะเห็ดนี่เนาะ
แมน
นะ ตาหนึ่งให้อยู่ในหลวดพอดีที่ไรอยู่แล้วพอดี
จานนี้เลือดเป็นนะครับ
เอาหาไปอีกก้อนแถวนี่ อุ้ย
นี่อีกครับ
นี่ก็สุดงามคือกันเลยจ้ะ
เป็นกอเลยครับมื้อนี้
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บ่อยวิน
เอาคาลายแล้วมาแดงนาบัน
แดงนะบ่นี่ แล้วมันเห็ดขาลายเห็ดคุยุอยู่ นาเรียสีชมพูจ้ะ
เป็นยังยังอยู่นะครับจนสิบเอ็ดพฤศจิกายน
มันแดงนะจ้า
กันปกติเพิ่นมาเกิดยามหนาวนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ครับการแจงเลย กอหน่อยบ่น้องหนึ่ง ครับ ได้ดอกหนึ่งมองมองนี้
ตัวนี้ แม่นจ้ะตัวนี้เป็นเป็นลาเอาพี่ เอาตัวนี้คือแบ่งออกกันสันไอ้
ดอกเป็นแตกบ่
พี่ ดอกเพิ่นแตกติเพิ่นหนาว อุ้ย
เป็นเฮ็ดยังอยู่
ของแท้ของแท้ไอ้วินพุ่นน่ะ
เออ
ผักแห่
ก่อแดงใหญ่
อู้เนี่ยเนี่ยมันขาอุ้ย สมบูรณ์แบบ หนาจุดเนาะ
ดอกแดงๆนะครับนะ
อู้ตัวนี้คือสู่แดดคักแต่ไอ้วินมึงเนี่ยพุ่น
ก่อแดงใหญ่
จ้ะ นี่นี่นี่เจ้าของอยู่ อู้ยคักแห่ พุ่นน่ะ หนาจุดคือเก่า
อันนี้มันนะนี่หันอีกวันนึง
เนียนจ้ะ
แดงหนาหนาซ้ำนะครับ
ผึ้งขาลายจ้า อุ้ยเห็ดกอใหญ่สองดอกจ้า
ถึงโพดนี่นะครับ เห็ดยัง
ตัวนี้ ผึ่งหอมคักไอ้วิน นาน
เผิงหอมก็ยังมีนะครับป่านนี้แหละ
ผึ่งหอมก็ผึ่งเขาดงแน่นอนแต่เก่าเนาะ
แม่นกันออกน้ำกันเนาะ
จ้ะหนาหน้าช้ำจ้ะ
จุ่มนี่ครับ รสชาติหวานหอมเหมือนกันนะครับเห็ดน้ำหมอกนี่เนาะ
จ้า
ครับ แม่นครับ ครับ ตูมเป็นครับ
ดอกไว้วิน
ลองดอกเรียงกันเลยครับ
อืม
อีกครับ
อุ้ยสองดอกงามๆเลย อืม
นี่ครับ
อืม
นี่ครับ
ตัวนี้แพ็คคู่แน่ๆค่ะคือดังปดๆ
ไปทางพอดีบนน้องหนึ่ง ห่มเห็ดแดงหนาหนาซ้ำนี่ก็ห่มใหญ่ขนาดนี้นะครับ แม่นไปเบิดนำบริเวณน้ำจังสีนะครับ แถวฝั่งน้ำห้องเกิง น้ำห้องหกนี่แหละนะครับ ครับสีสันสวยงามนะน้องหนึ่ง
จ้ะ
ไปทางคนนี้บนน้องหนึ่ง นี่คือกัดไปเนี่ยละกัน อีกแล้วครับ ดอกนี้งามแฮะ อีกนะครับ อีกมาน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อ่าทางนี้ดีน้องหนึ่ง
ผึ่งขาลาย ตัวนี้ผึ้งขจรนี่
ใช่นี่มา นี่ครับทองเป็นจะเป็นแนวนี้ คล้ายๆเห็ดเพิงขมิ้นเนาะแต่ว่า ห้างเพิงเป็นสีนากว่าน้องหนึ่ง
จ้ะ ได้นอดอกโอ้ย
ได้บ่น้องหนึ่ง
เป็นเสือแล้ววินเมืองนี้ล่ะ
เพิงขาลายเนาะ
จ้ะ มาพี่มาพี่อีกดอกนึง
ทางเพิ่นอีกบ่
แม่นจ้ะ
นะครับ งามสุดของเพิงขาลายแล้วน้องหนึ่งรุ่นนี้
จ้ะ
หมูหันก็จะยางมาบางหันนี่น้องหนึ่ง
มาพี่อีกนี่
โอ้ใบไม้ปกเพิ่นไว้ที่นี่ครับ
อุ้ยตัวนี้งามกว่าอีก
งามอีก งามกว่าอีกบ่น้องหนึ่งดอก
งามกว่าอีกว่าหันนั่น
อ๋อครับ เฮ็ดนาแลสิบเอ็ดพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ด
ยังมีอยู่จ้ะ
เป็นจังได๋หนึ่งหนึ่ง
อู้ตัวนั้นปล่อยเพิ่นใส่วิน
ไม่เก่ง
ไม่ทับเพิ่น
ไม่ทับมุนหมดแล้วนะครับ มันแม่นได้อยู่บ่น้องหนึ่งนี่
ปล่อยเลยบ่เป็นหยังดอกเพิ่นแตกอ่ะ
แตกแล้วเนาะ น้องหนึ่งมัน เป็นขาลายเหมือนเดิมครับ
ได้อยู่ จูมเพิ่นไอ้วินงามๆจ้ะ
เป็นขาลายปะ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวหนึ่ง
เห็ดแดงหนาจ้ะ
เอานะครับบานเอาเห็ดแดงหนา ดอกสุดท้ายแล้วก็เดินทางมาจนถึงหอทางออกทั้ง หัวสำนักสงฆ์น้องจองให้แล้วนะครับ เพราะว่าเริ่มเข้าเขาทั้งไต่พุ่นนะครับลงไปที่ไต่พุ่น แล้วก็ไปทาง ห้องเกิ่งห้องหกพุ่นนะครับก็ขี่รถตัดขึ้นมาทางนี้นะครับมาหาเบิ่งก็ บ่ค่อยเหลือปานใดนะครับเห็ด หรือเพิ่นไหว้ก็บ่จักนะครับ มานะครับไปเบิ่งผลงานน้ำเนืองกันเลยมื้อนี้หาจนหอดทางออกก็แต่บ่ได้ขึ้นข้ามเต็นท์นะครับมื้อนี้เพราะว่า พี่น้องทั้งเพิ่นเพิ่นก็เห็นเพิ่นไปหลายคนอยู่นะครับ นี่นะครับน้องหนึ่งก็มาถ่ายพี่เป็นจังได๋น้องหนึ่งมื้อนี้
สุดยอดก็มาอยู่ได้วินผักเขาปลามือหนึ่งไปเขาปลามันแล้วมาเขาปลาเห็ดมันคือเก่า
นี่นะครับเห็ดของเฮาเป็นเห็ดหยังแน่น้องหนึ่งตานี่
ตานี่จะแยกเป็นเห็ดแดงหนากับเห็ดกอเลยหน่อยวินเนาะ
แม่นครับ ตานี่เดบัน
ตานี่ก็จะมีแดงหนาน้ำแน่จะเอาแล้วก็จะมีเห็ดผึ่งขาลายเนาะ
เพิงขาลายเพิงไข่นะครับเป็นเห็ดเพิง
แล้วก็เพิงกระจรอยู่ดอกหนึ่งไว้พี่นะ
<laughs> นี่ก็ก็ถือว่ายัง ช่วงนี้ก็เป็นเห็ดหยังออกเนี่ยน้องหนึ่ง
ก็หลักๆก็จะเป็นเห็ดแดงหนากับเห็ดกอหน่อยวินผึ่งขาลายสามอย่างนี่แหละเนาะหลักๆเนาะ
แม่นแต่ว่าก็เริ่มเริ่มห่างเนี่ยสิเป็นเห็ดแดงหนานี่แล้วเนาะเริ่มเห็นแหน่น้องหนึ่งเนาะ
แม่นจะเห็ดกอก็เห็นห่มละดอกสองดอกเนาะ
แม่นกันพ่อแม่พี่น้องถนัดทางใดก็เข้าเบิ่งแน่น้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ขันมาก็นี่ก็ถือว่าเล่มอยู่ได้ครับนี่เล่มไปเรื่อยๆก็
ก็ได้หลายเติบหน่อยวินเนาะเกือบสองตาเนาะ
ไม่เหลือแกงหมดแล้วครับนี่ขายพร้อมเพราะว่ามีพี่น้องบางท่านเพิ่นถามมาว่าหาได้ซุมื้อมื้อละสองตาเนี่ยนี่เอาไปเฮ็ดหยังเพิ่นว่าน้องหนึ่ง
น้องหนึ่งก็ขายน้ำน้อยวินเนาะ
แม่นครับ
ขายน้ำพอได้ค่าน้ำมันอยู่จ้ะพอได้เข้าไปไปยังไม่ใหญ่เบิ่งน้ำน้อยวินเนาะ
แม่นครับเพราะว่าซุมื้อนี้เห็ดป่าก็เป็นที่นิยมแต่ว่าก็พยายามคัดสรรให้ดีๆคือบาวินกับหนึ่งบอกนี่แล้วน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
อันตรายคือกันนะครับเลือกบริโภคเฉพาะเห็ดที่รสชาติดีแล้วก็ปลอดภัย
เคยกินน้ำน้อยวินเนาะ
แม่นครับ
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าหมานขนาดเลยจ้ะพี่น้องหลักๆก็จะเป็นเห็ดผึ่งขาลายเห็ดกอใหญ่แล้วก็เห็ดแดงหนาเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าหมานสุดยอดจ้ะเกือบเต็มสองตายังน้อยหนึงเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดหรือว่าหาเห็ดหม่องใดไม้ใดพี่น้องก็สิได้ฮู้พิกัดแล้วก็สิได้เข้าหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พอกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผมลมก็ว่อยๆอยู่พุ่นนะครับในช่วงเริ่มเข้าสู่หน้าหนาว หลายมื้อแล้วนะครับหน้าหนาวเต็มตัวแล้วมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็ยังมีความหมานความมาตรฐานอยู่นะครับพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกลายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับผม